วันนี้พี่เวฟจะพาไปดูแม่น้ำบางนรา ที่จังหวัดนราธิวาสกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย หรือเรียกว่าตากใบ